นี่นี่ไป
มาขึ้นหลังคาไป
ค่ะ
ผูกหัวเรือก่อนผูกหัวเรือสายฟ้าก่อนนะ
นี่เอาเชือกแดงเลยเชือกแดงให้พี่ให้พี่เขาดึงหัวเรือก่อนให้พี่เขาดึงหัวเรือ
ผูกหัวเรือสายฟ้าก่อน
นี่โยนไปเลยมาแล้วมากันแค่นี้ ต่อต่อต่อมือพี่ต่อมือ
สายไฟมันตัดแล้วใช่ไหมนี่
ตัดแล้วครับ
โอโอเคพี่ มาเหยียบตรง
มาให้พี่เขาไปเลยแปดแปดถุง
ตะปูนะ รอหลังคาพัง เหยียบตรงตะปูเหยียบตรงตะปู
ตัดไฟแล้วใช่ปะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งเอา
มียายอยู่ในบ้านนะ มาเข้าไปดูก่อนยายดูยายก่อน แล้วยายจะออกมาไงเนี่ยเอาจะออกไหมล่ะยายอ่ะ
เขาบอกอยู่ว่ารอกู้ภัยมา
ถ้าออกก็ต้องเอาชูชีพไปให้เขาใส่ ประตูมันมิดหมดแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ออกมาแล้วไปกับบ้านนี้ก่อนไหมล่ะ
ฮะ ว่าหลังคาพังมัด ดูยายก่อนเลย ประตูได้ปะมัด มัดมัดประตูมันมิดปะ
ต้องสองคนอ่ะพี่มาได้อยู่
ไม่ประตูมิดปะ ประตูหน้าบ้านมิดปะจะเอาชูชีพไปให้ยายใส่แล้วดึงออกมาตอนทำประตูอ่ะ
หัวเลยนะ
ฮะมิดมิดเลยใช่ไหม
อันนี้มิดหัว
ไม่ถ้าถ้ามันออกประตูได้ก็คือแบบว่า
พี่ผูกหัวเรือไว้กับเสาก่อนก็ได้ค่ะ
ให้ เดี๋ยวหัวเรือมันเบี้ยว
มันระวังหลังคาหล่นนะ
อุ้ยข้างหลังน้ำเชี่ยวมากเลยนะ
เป็นไง
เอาเชือกไหม ต้องมีคนหนึ่งอะ เอาไงพี่ว่าจะไปปะล่ะ
ไม่ถ้าพี่ไปแล้วถ้าเรือไหลไปก็ไม่มีใครขับ
หนูไปได้แต่หนูกลัวหลังคาแตก
บอกขอเตอร์ที่ตัวหนึ่ง
โยนไป
ฮะ
เอาสีดำพี่นั่นแหละหนาเลย
เอามาพี่
โยนลงรูไปโยนลงรูไป
ยายเขาตัวเล็กกว่า
ไปได้
ยายก็ตัวเล็กมุดหลังคาจะหักปะ
โอ้ พี่ยุ้ย หนูก็ไปได้แต่หนูกลัวหลังคาแตกแค่นั้นแหละไม่กลัวอะไรเลย หนูกลัวจะเป็นภาระเพื่อน
เอ่อผู้ชายวัยรุ่นมีไหมวะ
ลุงลุงลุงช่วยช่วยด้วยไหม
ช่วยดึงตัวยายขึ้นใช่ไหม
ไม่งั้นพี่ต้องจับเรือให้ผมผมไปช่วยน้อง พี่จับช่วยไว้
อะไรหนูช่วย
ถ่ายให้ให้มือ
ไฟไม่ดูดเนาะ
ไม่ดูไม่ดู ระวัง เฮ้ยระวังเรือมันไหลบอยไม่ได้
จับเชือกอยู่ ผูกเชือกไว้อยู่
ดึงเชือกให้หน่อยค่ะ
พี่พี่ดึงตึงๆไปเลย
พี่บอยระวังหลังคานะ
ดึงเสียงทางนู้นนะพี่
ตอนนี้
ได้ไหม
ได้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 
ฮะ ผูกเชือก
โน้ตพี่ฝากไอ้เนี่ยโน้ตพี่ฝาก
พี่ระวังใบพัดนะ
จ้ะ
โอเคครับ
ไม่จะดึงกิ่งไม้ไม่ใช่เหรอ โอ้
ที่นี่สูงสุดอย่างตั้งแต่ช่วยน้ำท่วมมา
ใช่ค่ะหนักกว่าอยุธยาอีก
จะร้อง
ต้องดึงเข้าไปชิดอีกนะมันเชี่ยว
หนักว่าเจ็บปวดตรงนี้ฝนตกไม่หยุดด้วย เจ็บเลย ไม่มีวี่แวว
ผูกหัวเรือให้ตึงเลยค่ะเพราะว่าน้ำมันเชี่ยว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเรือไหลเรือไหลอย่าอย่าน้อยหน่าเธอต้องอยู่กับฉัน เนี่ยน้ำมันเชี่ยวขึ้นเรื่อย
เพราะฝนมันตก
ๆใช่ใช่
ได้ไหมได้ไหม
ข้างในเป็นไงมั่ง
พี่บอยไม่
ข้างนอกน้ำเชี่ยว
มีมีเชือกยาวอยู่ไหมพี่
อะไรนะครับ อ๋อ
หาอะไร นี่ดึงต้นน้อยหน่า
แล้วตรงนี้เป็นขยะนะอ่ามาผมดึงให้มา
ไม่เป็นไรพี่
โอเค
เอาประตูอย่างเดียวเลย ออกมาแล้วไปชูชีพไง
เอาเอา
เราเอาก็เอาแมวออกมา แมวมีกี่ตัว
โอ้ย
เอาไงอ่ะพี่ยุ้ย หรือว่าเราจะหารังโฟมมาช่วยแมวอีกทีหนึ่ง มีมีรังมีตะกะละมังอะไรไหม
แมวอยู่ไหนก่อน ถึงกินข้าวไหม ข้าวก็ไม่กินหรอก
หรือจะหาอะไร
กินว่ะ
พี่บอยแมวมีกี่ตัว
เอาคนก่อน ตอนเนี้ยน้ำมันเชี่ยวขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรือมันจะไม่ไหว
ใช่พี่ยุ้ยประเด็นอะคือยายเขาห่วงแมว
เออรู้แล้ว
แล้วฝากแมวไว้ก่อนได้ไหมอะคะ ไม่ได้ประเด็นอะเพราะว่าพี่มันเสี่ยงใช่เรือมันไปไม่ได้กลัวจะพาแมวไปจมน้ำต่อ
มันดันไปไม่ได้อะ
ใช่
โอ้ย เนี่ยน้ำมัน น้ำมันเชี่ยว
นี่มันลดมันลดไปแล้วมันมาอีกแล้ว
ดันเรือเขา ไปเขาไป โอ้ยอย่าเพิ่งตก โอ้ยแต่ โอ้
ฮะ
เฮ้ย หมดแรงเลย เฮ้ย
ไม่มาที่หรอ ที่รอนแล้ววะ เทียมไหนตุ้งกูนะ
เอาเอาตัวออกมาก่อน เอาตัวออกมาก่อน นั่งบนถังน้ำมันไม่เป็นไรใช่ไหม เออไม่เป็นไรหรอกน้ำหนักเบา
มีมีเก้าอี้หรืออะไรดันขึ้นมาเปล่า
เบาโฟนให้หน่อย
อืมอะไรเนี่ย
คุยกันหลายรอบแล้วนะ ขอช่วยคนก่อน
ระวังนะ ต้องดึงขึ้นเหรอ
ไม่มาต้องขึ้นมาก่อน หลังคามันก็โห นุชระวัง
ไปละปลา ก่อนไม่ปลาเหยียบตีขึ้นมาเลยนะ เอารอไม่ล้มล้ม ตามเดิมนะ บอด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 
แป๊บนึงแป๊บนึงนุชอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนุช
ปล่อยกระเป๋าก่อนป้ากระเป๋า
เอากระเป๋าโยนขึ้นมาก่อนก็ได้มา โอเค ขอแรงผู้ชายมาตรงนี้คนนึงค่ะเอารับยายหน่อยรับยายหน่อย
เอาขึ้นเรือก่อนเดี๋ยวเขาว่ากัน ใช่ไหม ใช่นอนบ้านนี้ไปเพิ่งเพิ่งแตกนะแตกอยู่
โอ้ ยายเจ็บอ่ะเอาเอาเอาขึ้นเรือเลย เอาขึ้นเรือเลย นอนป้านอนลงมา นี่ก็ ต้องจับไว้น้ำก็เชี่ยว
นอน
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวค่อยว่ากันนั่งไว้ก่อน
มัดลงน้ำอะไรก็ได้มั้ง ได้ปะไม้มันหักมันจะหัก
อันนี้เดี๋ยวให้ลุงเขาจับยายแป๊บนึง
เร็วท้ายเรือ
ป้าเดี๋ยวเอาเอาเอา
ท้ายเรือจะดึงไม่ไหวแล้วนะโว้ย
ป้าปล่อยมือนี้ก่อน
น้ำมันพัดห่างเรือออกน้ำมันเชี่ยว ไม่มันมันสู้แรงน้ำไม่ไหวน้ำมันพัด ซ้ายขวา
ระวังขยะนะ
ไม่เป็นไรดึงเอาก็ได้
เขาห่วงแมว พี่พลอยพี่พลอยเอาลัง เอาวางแตก
พี่เอากัน
โยนเลยโยน ไม่ถ้าป้าออกไปแมวป้าออกไปได้เหมือนกัน ออกไหม
เออก็พาไปหมดเลยไปเออก็พาไป
ป้าเดี๋ยวแมวเองไม่ได้ลงไป
บอกบ้านพี่สาวไปเลยไปบอกเขานะบ้านพี่สาวเขานะ
ป้าขึ้นเรือก่อนป้าขึ้นเรือก่อน ขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอน้ำลงก่อนค่อยมา
โอ้ยโอ้ยระวังหลังคาระวังหลังคา มัดจับไว้ระวัง
รอน้ำลงก่อนป้าค่อยมา
แล้วแมวอยู่ไหนอยู่ในกรงเหรอ บอย
เอาป้านั่งบนได้ไหม
บอยแมวอยู่ในกรงเหรอ
ไม่เห็นแมวไม่เห็นแมวด้วย
น่าจะไปแล้ว
ไม่เสียงแมวร้องตัวเลย
มาบอยเอามาก่อนเร็วๆห่างเรือมาในนี่ เอาคนขับเรือมาก่อนไม่ไหวแล้ว แกข้ามข้ามตัวเขาไปเลยข้ามแขนเขาไปเลยโอ้ อุ้ยนี่มันเขานั่งทับสายน้ำมันเมื่อกี้